สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามารู้จักกับสัตว์ชนิดนี้กันครับเมียแคท มีแคท ซูริเคตชื่อวิทยาศาสตร์ Suricata suricatta จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลังชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนาดลำตัวเล็กน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัม 2 ปอนด์ และสูงประมาณ 50 เซนติเมตร 20 นิ้ว จัดอยู่ในวงพังพรเฮอร์เพอร์สติดีมีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลทรายคาลาฮารีทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา จัดเป็นเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่อยู่ในสกุลซูริเคเท และแบ่งออกได้เป็น 3 ชนิดย่อยดูในตาราง 2 เมียแคทมีอุ้งเล็บที่มีลักษณะโค้งเพื่อใช้ในการขุด และมีจมูกไวมากมีขนสั้นสีน้ำตาลมีขนเป็นแนวเส้นขนานพาดข้ามหลังอาศัย และหาอาหารในโพรงดินที่ขุดขึ้นโดยอาหารได้แก่แมลงชนิดต่างๆรวมถึงสัตว์มีกระดูกสันหลังตัวเล็กๆอีกด้วยอีกทั้งยังสู้และกินสัตว์มีพิษต่างๆได้อีกด้วยเช่นแมงป่องตะขาบงูพิษ เป็นต้น มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่บางครั้งอาจมีสมาชิกถึง 30 ตัว และอยู่ร่วมกับสัตว์ขนาดเล็กชนิดอื่นๆเช่นกระรอกดินไม่ชอบอยู่กับที่ชอบยืนชะเง้อคอเพื่อตรวจดูและดมกลิ่นในบริเวณรอบๆจะออกมารับแสงแดดในช่วงเวลาเช้า เพื่อให้ร่างกายอุ่นเมียแคทถือได้ว่าเป็นสัตว์มีประสาทสัมผัส และการระแวดระวังภัยที่ดีมากโดยเฉพาะเรื่องการรับฟังเสียงจะสามารถได้ยินเสียงในรัศมีถึง 160 ฟุต 50 เมตร และจะอพยพย้ายที่อยู่เมื่อมีภัยทั้งนี้โพรงของเมียแคทมีความลึกลงไปในใต้ดินโพรงดินที่สร้างขึ้นสามารถเชื่อมต่อกัน ทำให้มีช่องทางเข้าออกมากขึ้น และช่วยให้มีทางหลบหนีเมื่อมีภัยมา เมียแคทจะขยายพันธุ์เมื่อมีอายุประมาณ1 ปีจะออกลูกตามโพรงช่วงฤดูผสมพันธุ์คือเดือนตุลาคม มีนาคมระยะเวลาตั้งท้องประมาณ 11 สัปดาห์ออกลูกครั้งละ 2-5 ตัว เมียแคท เมียแคทเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังน้องอยู่ตระกูลเดียวกับชะมด และพังพอนมีถิ่นกำเนิดในเถบทวีปแอฟริกาลักษณะหัวสั้นน้องมีจมูกไวมาก และจมูกยื่นยาวเพื่อการดมกลิ่นมีขอบตาดำมีนิ้วเท้า4 นิ้วขนสีน้ำตาลทอง และดำอาศัย และหาอาหารในโพรงดินที่ขุดขึ้นมาเอง ลักษณะ เมียแคทมีรูปร่างเพรียวบางมีหางเรียว และมีขาหน้าเล็กยาวมีกรงเล็บที่ทรงพลังใบหน้ามีลักษณะแหลมมีหน้าผากเป็นรูปทรงกลมมีแถบใต้ตาสีคล้ำมีหูรูปทรงคล้ายพระจันทร์เสี้ยวขน โดยทั่วไปเป็นสีเทาสีน้ำตาลสีน้ำตาลอมเงินมีลายคาดสีเข้ม ซึ่งบางครั้งอาจจะมองเห็นทั่วทั้งหลังมีปลายหางสีดำเมียแคทมีถิ่นอาศัยอยู่ตามพื้นที่แห้งแล้งแถบภูมิประเทศที่มีหญ้าสั้นๆและมีพุ่มไม้เมียแคทวัยเจริญพันธุ์จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 18-30 เดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคม เดือนมีนาคมคือช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเหล่าเมียแคท และใช้เวลาในการตั้งท้องนาน 11 เดือนออกลูก โดยเฉลี่ย 3 ตัวต่อครอกอาหารของเมียแคทได้แก่สัตว์มีชีวิตขนาดเล็กไข่และแมลง นิสัยและพฤติกรรม ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบยืนชะเง้อคอเพื่อตรวจดูและดมกลิ่นในบริเวณรอบๆจะออกมารับแสงอาทิตย์ในช่วงเวลาเช้าเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นจะอาศัยรวมอยู่กันเป็นกลุ่มบางกลุ่มอาจมีถึง 30 ตัวบางครั้งอาจพบอาศัยอยู่กับพวกกระรอกและเมียแคทแทง การเลี้ยงดูและที่อยู่อาศัย สถานที่เลี้ยงเมียแคทเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรู้เป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะเลี้ยงเพราะมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างมีความตื่นตัวอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา ดังนั้นควรที่จะมีพื้นที่ให้มันได้วิ่งเล่นรวมไปถึงมีเวลาเล่นกับมันให้มากๆไม่งั้นเจ้าตัวนี้ ก็จะดูร้ายไม่น่ารักอย่างที่เราต้องการยิ่งไปกว่านั้นเมียแคทเป็นสัตว์ที่ชอบการขุดเจาะ เพราะในธรรมชาติมันจะต้องขุดรูเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย ดังนั้นเราควรทำพื้นกรงให้แข็งแรง และควรวางท่อหรือปล่องที่มีลักษณะเป็นโพรงไว้ในกรงเพื่อให้มันได้อยู่ด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือเมียแคทเป็นสัตว์ที่ชอบแทะ ดังนั้นต้องเก็บของให้ดีๆเพื่อป้องกันอันตรายและความเสียหายที่จะเกิดขึ้น อาหาร เมียแคทสามารถกินอาหารได้แทบทุกอย่างตั้งแต่ผักผลไม้แมลงรวมไปถึงสัตว์มีพิษจำพวกแมลงป่องตะขาบเป็นต้น แต่เมื่อนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว โดยปกติก็จะให้กินอาหารสุนัขผลไม้หนอนนกหรือแมลงต่างๆที่เราหาซื้อ ได้ตามร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งเจ้าพวกนี้กินอาหารไม่เยอะดังนั้นไม่เปลืองแน่นอน อายุไข เมียแคทเป็นสัตว์ที่มีอายุไขได้ยาวนาน 60 ปีทีเดียว แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ผู้เลี้ยงด้วยว่าได้เอาใจใส่ และดูแลทำความสะอาดเขาได้ดีเพียงใด